แม่หั่นชิ้นใหญ่ไปหรือเปล่าเนี่ย
แม่จะทำหมูพวงชิ้นจัมโบ้เลยใครดู
แล้วป๊อปก็คือผู้เชี่ยวชาญในด้านนึ่งข้าวของบ้านนี้นะคะ หอมแล้วมันงาพี่ไอ้ หอม
หมูพวงมาแล้วจ้า มาแล้วจ้า
ถ้าแบบนี้เก็บขึ้น ทุกคนหมูดีมาก
ดีป่ะ ทำเป็นแบบโอมากาเสะเลยเนี่ยนะ
คือบอกว่าอร่อยแบบอร่อยลืมหมูเลยเฮ้ย
โห
คนหมดแล้ว
คน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ
IceBank Diary ครับและนี่คือรายการ
ไอซัด
แบงค์โซ้ยครับผม EP นี้นะฮะด้วยความที่ผมนะฮะไปดูในโซเชียลมาร้านหมูพวงร้านหนึ่งนะอยากกินมากเลยทุกคนแต่ว่าเขาเปิดตอนตี 5ทุกคนแล้วหมดตอน6 โมงเช้านะฮะความอดทนไม่ไหวจริงๆนะฮะเลยต้องมาใช้ตัวช่วยเหมือนเดิมนะฮะซึ่ง EP นี้เราจะให้แม่เอ๋ทำนะครับเมนู
หมูพวงแจ่วพริกสดค่ะ
ไปดูวิธีการทำในครัวนะครับไป
มาแล้วค่ะทุกคนเข้ามาถึงในครัวแล้วนะคะทุกคนนี่คิดถึงแม่เอ๋กันมากว่าเราหายไปหลาย EP กันมากเนี่ยแม่เป็นอะไร
แม่กล้ามเนื้อแขนอักเสบพวกนี้มันใช้ให้แม่ทำกับข้าวเยอะยกกระทะยะยกตะหลิวแขนกล้ามเนื้อแขนอักเสบเลย
เอาดีๆแม่ทำกับข้าวเยอะหรือว่าแม่ดูซีรีส์เยอะ
นอนทับแขนตัวเอง
นอนดูซีรีส์ทับแขนตัวเองหรือเปล่า
ไม่ ไม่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 ก็เป็นกล้ามเนื้ออักเสบแล้วแหละแขนก็เลยยกไม่ขึ้น แล้วก็เป็นนิ้วล็อกด้วย
แต่ว่าดีขึ้นแล้วใช่ป่ะ
ดีขึ้นแล้วทุกอย่างดีขึ้นแล้วดีขึ้นแล้ว
แต่เดี๋ยวก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมเพราะว่าทำกับข้าว
นิ้วล็อกเป็นยังไงยายนิ้วล็อก
นิ้วล็อกก็นี่ไง
คนละล็อก
บอกวัตถุดิบที่จะใช้ในการทำเมนูวันนี้ให้ทุกคนหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
วันนี้เราทำหมูพวงเราก็ต้องมีหมูเราก็ไม่ต้องมีตอกที่เอาไว้ทำหมูพวงของเรานี่แล้วก็ส่วน
ไหนขอดูตอกหน่อยแม่
ตอกป๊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 อก
ไว้คนละตอก
หมูของแม่แม่ใช้สันคอ
วันนี้สันคอเรากี่กิโลครับ
วันนี้2 กิโลเพราะที่สันคอเนี่ยมันจะมีมันแทรกแล้วมันก็จะนิ่มส่วนผสมของเราก็คือนี่3 เกลอเลย
ค่ะ
มี3 เกลอมีน้ำตาลผงนัว ซอสปรุงรสฝาเขียวมีน้ำมันงาแล้วก็มีเกลือมีน้ำมันหอยนี่ส่วนผสมของหมูเรา
แล้วก็แจ่วพริกสดปลาร้าของเราละยาย
จากที่สดปลาร้าของเราก็นี่เลยมีกระเทียมมีหอมมีพริกมะเขือเทศและที่ขาดไม่ได้เลยนี่สิ่งแซ่บสิ่งนัวของเราคือน้ำปลาร้า
ค่ะ ทุกคนคือเมนูนี้นะวัตถุดิบในการใช้ทำนี่คือง่ายมากๆใครที่อยากทำตามนะคอยจดหรือว่าเซฟหรือแชร์คลิปนี้ไว้เลยทุกคน
ดูวิธีการทำกัน
จ้า
ไป มาขั้นตอนต่อไปนะ มือนึ่งข้าวเหนียวเนี่ยเป็นใครไม่ได้เลยนอกจากคุณเขาเอ้ยวันนี้เราจะได้กินข้าวเหนียวอีกแล้วทุกคนโดยฝีมือพี่ป๊อปอีกแล้วนะคะพี่ป๊อปไป
เออ เออ
ปลุกฉันเพื่อนึ่งข้าวนะคะฉัน
ทำ
เออ
แล้วทำนัดว่าป๊อปเลิกงานเร็วๆให้พี่หน่อยเพราะว่าเมนูเนี้ยพี่อยากกินข้าวเหนียวจริงๆแต่ว่าน้องก็เลิกงานเร็วมาให้เอ้ยทุกคนไปเดี๋ยวดูฝีมือ
อืม
ไปค่ะ
ข้าวเหนียวไหมของพี่ป๊อปกัน
เอ้ยข้าวเหนียวกินได้พี่
เฮ้ย ลงน้ำใหม่
เอามาเอาใหม่เลย
เอาใหม่เลยน้ำ
ประมาณไหนอะ
เพราะว่ากะไม่ให้มากขึ้นเพราะว่าน้ำมันเดือดพี่ถ้าเราเอาหวดลงไปปุ๊บน้ำมันเดือดมันจะทำให้ข้าวมันแฉะ
อ๋อเพราะฉะนั้นคือเราก็ไม่ควรจะเอาน้ำเนี่ยอยู่ใกล้ๆหวดหรือว่าสูงกว่าหวดเพราะว่าตรงนี้มันมีน้ำปุ๊บมันก็จะแฉะ
มันแฉะ ใช่ เอาแค่พอว่าเวลาน้ำมันเดือดปุ๊บไอความร้อนให้มันถึงข้าวแต่ไม่ต้องให้น้ำเดือดถึงข้าว
อ่
อะไรอย่างนี้
นึกออกแล้วแล้วข้าวเหนียวเนี่ยเขาเรียกว่านึ่งเหรอ
า
หุงก็ได้หุงนึ่ง
คนอีสานเขาใช้คำว่าอะไร
ถ้าพ่อหนูเรียกหนูอ่ะเขาจะเรียกหนูอีปี้ก็คือ
เออ เอออีปี้ทำไมอ่ะ
ป๊อปปี้ป๊อปปี้
ป๊อปปี้
ป๊อปปี้อ่ะ
ป๊อปชื่อป๊อปปี้แล้วเขาจะเรียกชื่อคำหลังของลูกสาว
อ่า
เออ
อีปี้อีปี้ไม่อย่าลืมหุงข้าวให้พ่อเด้อ
ว่า อ่า
ก็คือหุงข้าว
หุงข้าวอยู่กับแม่นึ่งข้าวให้แม่น้ำเด้อ
กัน อ่า
คือพ่อเรียกหุงแม่เรียกนึ่งป๊อปคนอะไรอ่ะ
ผู้ดอน
อ่าแสดงว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญการนึ่งข้าวเหนียวเลยเพราะนึ่งมาแต่เด็กแล้ว
เด็กทุกคนต้องนึ่งได้นะ
โอ้
เด็ก
เหรอ
ก็
อีสานอ่ะเป็นแบบก็รู้ว่าเราเห็นเขาทำต้องทำได้นะแล้วป๊อปก็คือผู้เชี่ยวชาญในด้านนึ่งข้าวของบ้านนี้นะคะ
เออเออไป
เอาน้ำเสด็จหน่อยเดี๋ยวมันไหม้
แต่เด็ด
ให้มันชุ่มหน่อยอะไรอย่างนี้จากที่เราแช่เสร็จแล้วนะคะแต่ละคนก็จะ
อ๋อใส่หวดหน่อย อันนี้แช่ไว้นานยังอ่ะ
แล้วแต่ข้าวค่ะพี่มันก็จะมีข้าวใหม่ข้าวกลางปีอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบเนี้ยสัก3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงนี่ใช้ข้าวอะไรอันนี้ใช้ข้าว
อันนี้กลางปีไม่ข้าวใหม่ไม่ชอบกินข้าวใหม่ก็บอกแม่ไม่เอาข้าวใหม่เพราะ
อ๋อและ อ๋อ
ทำไมมันจะแฉะเกินเนาะ
มันแฉะมันจะรู้สึกว่ามันแฉะ แล้วก็ดูความโอเคน้ำข้าว แล้วก็ปิดฝาไว้ก็เหมือนจังหวะเรารู้ตัว
รู้ตัวว่าอะไร
ถ้าพูดภาษาอีสานคือมาซิกข้าวซิกข้าวคือการกลับอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ่า
สัก15 นาทีก็กลับมา
แล้วมาถึงขั้นตอนในการหมักของเรานะคะการหมักของเราก็คือนี่หนึ่งสามเกลือแล้วก็น้ำตาล
ตาลโป๊บ
ปี๊บ
อ่า
เรานี่นะตลกนะ
อันนี้อะไรยายพูดมา
ผงปรุงรส
โอ้ขาดไม่ได้ใส่เลย
ต้องใส่ขาดไม่ได้ ไม่ใส่ไม่อร่อยไม่อร่อยตรงนี้ฮะสะกิดอยู่นั่นแหละและนี้ก็เกลือค่ะ
พอแล้ว
ซอสปรุงรสฝาเขียวอันนี้คือน้ำมันงาแต่ถ้าใครไม่มีน้ำมันงาก็ใช้น้ำมันพืชก็ได้เพื่อจะทำให้ไอตัวเนื้อของเราชุ่มฉ่ำแล้วก็มีความนุ่มขึ้น
ถ้างาไม่มีอย่างเงี้ยใช้น้ำมันงวงได้ไหมน้ำมันงวง
แล้วแต่เลย
งวงช้างอ่ะ
เอาที่สบายใจของเองเลย
น้ำมันงาซ้างกับงวงซ้างเหมือนกันไหม
แล้วก็นี่คือน้ำมันหอยใส่ไปไปเล่นที่อื่นไหมใช้ประโยชน์อะไรก็ไม่ได้มานั่งเล่นอะไรกันอยู่นะข้าง
หน้าเป็นเพื่อนไม่อยากจับหลายมือเพราะว่ายายเขาล้างมือแล้วไง
น้ำมันหอยเซลล์
ๆแล้วก็น้ำมัน
แล้วไอ้ก็ยังไม่ได้ล้างมือ
แม่ไอ้น้ำมันหอยนี่เขาใช้หอยอะไรทำอ่ะ
หอย หอยแครง
จะพูดตัวเมีย
แล้วก็
หอยแค่จะพูดตัวเมีย
เฮ้ยไป แม่ทำนี่คือเรากินเองในบ้านเพราะฉะนั้นความสะอาดเราต้องมี
อ่า ครับ
มือไม่ต้องห่วงนะแม่ไม่ได้ล้าง
ทำไมฮะ
ล้าง
แล้วโอ้ย
อุ้ย อ๋อเหรอกลิ่นมันงามันขึ้นมาเหมือนหมุนเกาหลี
ไม่มันหอม
เออ
มันหอม
น้ำมันงาพี่ไอ้
มันหอม
หอมหอมกระแทกเลย
อ๋อ หมุนเกาหลี
แต่ถ้าไม่มีก็ใช้น้ำมันพืชก็ได้
จริงอ่ะ
แต่ส่วนมากใช้น้ำมันพืชจ้ะ
เมื่อก่อนร้านดังๆร้านทำหมูพวงดังๆเขาก็ใช้น้ำมันงา
ร้านดังๆนี่ชื่อว่าลำโพงหรือว่าระเบิดที่ร้านดังๆ
ดังเราใช้น้ำมันงาขายไปก็มาขายมาจากน้ำมันงาเหลือเป็นน้ำมันพืชง่ายมันแพง
ไม่ฟังเลย แม่แล้วน้ำมันพืชแล้วเขาไม่กลัวเจ็บตัวบ้างเหรอ
ทำไมอ่ะ
มันพืชอ่ะ
อุ้ยอะไร
อะไรอ่ะ
น้ำมันพืชล้มเนาะ
เออเออล้มดิ
จะซิกข้าวกันนะคะ
นี่คือกลับด้านเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยมันกลายเป็นรูปกลมๆเลยอ่ะ
แต่ก็
นี่นะคะเดี๋ยวเราจะเอา หอมกระเทียมแล้วก็พริกไปคั่วนะคะเพื่อที่จะทำแจ่วพริกสดปลาร้านะจ๊ะ
เอาเผ็ดใช่ไหม
เอาเผ็ดจ้ะ ก็คั่วๆคนๆไปเรื่อยๆอย่าทิ้งให้เขาไหม้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะขมแล้วมันก็น้ำพริกเราก็จะดำแต่แพ้ชอบแบบไหม้มากๆนิดนึงนะไหม้นิดนึงนะป๊อปเนอะ ป๊อปไม่ร้อนมือนะ
มือเหล็ก
นี่
แม่ครัวมือเหล็กทองเลย
วิธีแต่ละบ้านเขาก็ไม่เหมือนกันนะ อึ๊บเสร็จแล้วนี่แหละทุกคน
แต่มันก็จะอยู่ร้อนอย่างนี้ในนี้ได้นาน
เรียบร้อย ใช่แล้วก็อร่อย
เดี๋ยวเราก็แยกผัดมะเขือเทศนะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาผัดไปเรื่อยเนี่ยจังหวะเราคนหรืออาจจะไปเจาะแล้วมันแตกเนี่ยมันก็จะกลายเป็นผสมมันก็จะ
มันจะสุกไม่เท่ากันด้วย
เละด้วย แอร์เข้าได้นะแอร์
แอร์เข้าในห้องครัวได้เหรอ
ในห้องครัวได้จ้ะคือร้อนมากทุกคนสิ ไม่ร้อยได้ไหมทอดเลยได้ไหมแล้วใคร
ไม่ได้ไม่งั้นจะเป็นหมูพวงได้ไงล่ะจ๊ะ
แล้วอีแบงค์นะก็ขยันเห็นรีวิวเนี่ยเป็นหมูพวงสองไง
ร้อย
ได้
เออได้อยู่
เตาเอ
ให้เต้าไอ้เต้าอ้วน
เหรอ ยังไม่กลับเหรอ
ยังไม่กล้า
ไหนแล้วของฉันอ่ะ
ขอไอแบงค์
เฮ้ย มันเรียกไม่เหมือนกันเลย
เราใส่เกลือประมาณ1ช้อน
โอเค
ชา ผงนัวไปอีก1ช้อนใส่ไปเลยค่ะไม่ใส่ไม่อร่อยนะคะ
ดูหมดเลย
สูตรลับของเราคือน้ำปลาร้าจ้าใส่ไปเลย1ช้อนโต๊ะ
ทำไมถึงรับอ่ะแม่แม่ไม่บอกใครเลยเหรอ
ไม่บอกค่ะ
หมูพวงมาแล้วจ้า มาแล้วจ้า
นี่เสร็จแล้วจ้าหมูพวงของเราเป็นไง
เออ
เป็นไง
ยืนให้ปวดไหล่อยู่ตั้งนาน
นี่หมูพวงของเรานี่ชิ้น
เออนี่
เดินถือได้ก็ไม่บอก
โตๆเลยจ้า
หมูพวงได้เวลาลงหม้อแล้ว
ว้าว อุ๊ยหอมมากเลยอ่ะ พูดทุกครั้งเลยว่าอยากให้คลิปทุกคลิปเนี่ยสามารถส่งกลิ่นไปได้มากเลยอ่ะ ภาพแบบนี้เก็บขึ้น
นี่ โอ้ร้อน
คุณชิมก่อนทุกคนเลย
โอ้ อร่อยมากแบบอร่อยแบบยังไม่จิ้มน้ำลายแตกหมดแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย
ไฟกลางค่อนข้างทางอ่อนนิดนึงให้หมูมันสุกก่อนแล้วก็เร่งไฟให้มันเหลือง
โอ้โห
อ่ะมานะคะหมูพวงแจ่วปลาร้าบอกเลยว่าปลาร้ารอบนี้คือคักและอร่อยมาก
เอ้และนี่ข้าวเหนียวฝีมือของคุณคันธนาคร อันใหญ่มากไปหยิบกินกันดีกว่าทุกคนนะรอไม่ไหวแล้วนะฮะ
ฝีมือ
ข้าวเหนียวเดี๋ยวหยิบหมูมาป๊อปหยิบหมูยัง
ป๊อปหยิบหมูสันขวานให้เอหน่อย
เอ้ยสั่น
หนักกว่าเดิมเลยวันนี้
ใช่
สีเข้มๆแบบนี้ส่วนตัวนะไอชอบ
เออ
แล้วก็ชอบเข้มเหมือนกันผมที่หยิบอะไรมาให้ก็ไม่รู้
แล้วก็แห้งๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ของผมชอบแบบมีเนื้อหน่อย
นี่ชอบไอชอบดำด
เฮ้ยของไอซ์กับป๊อปนี่คือดำพอกันเลย
ผมก็ชอบดำๆเหมือนกันแต่เขาหยิบอะไรมาให้ก็ไม่รู้
เอ๊ก็พูดจางงงเงี้ยก็พูดดังๆสิเดี๋ยวแพ้ทำให้
เออนี่ดำๆไป
เออ
โอ้โหแม่
ทุกคนหมูดีมาก
ดีป่ะ
ำอืม
ทำเป็นแบบโอมากาเสะเลยเนี่ยนะฮะ
ดีมากเลย
มันดีไปหมดเลยอ่ะ คือบอกว่าอร่อยแบบอุ๊ยอร่อยลืมหมูเลยเฮ้ย
ป๊อปแต่งอย่างโหดอ่ะ
อร่อยมาก
ข้าวเหนียวยังอร่อยเลย
ป๊อป
อร่อย
เหนียวอร่อย
ทำข้าวเหนียวอร่อยจริง
คือเราจะบอกว่านั่งพูดอยู่ได้อร่อยอร่อยอร่อยก็คือมันเป็นรสชาติที่เรากินเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยเวลากินอ่ะกินหมูอ่ะแบบไหนแห้งหรือว่าแบบ
เออ
อืม
จุยซี่จุยซี่แบบแบงค์อะไรเงี้ยก็คอมเมนต์เข้ามาว่าชอบหมูแบบไหนชอบกินข้าวเหนียวแบบไหนอะไรเงี้ยโหมันดีอ่ะทุกคนไม่รู้จะพูดว่าอะไรนอกจากคำว่าดีแล้วรสชาติวันเนี้ยไอของตัวแจ่วพริกสดอ่ะมันถูกปากเรามาก
จริงแต่ก็อร่อย
จัดไปโปะ โปะก่อน กินเลย กลางข้าวที่หมูสีเข้มอ่ะแบบเนี้ย
หมูดำไปเลย
มากถึงใจ
โอ้โหขนาดนั้นเลย
มันแบบ
ถึงใจอ่ะ
อืม
เอ๊ะเขากินไม่ค่อยเผ็ดแล้วก็เขาไม่ค่อยกินปลาร้าด้วย
กลัวเผ็ด จริงชอบ
อ๋อเอ๊ะอาจจะไม่ค่อยชอบเผ็ด
ชอบมากอร่อย
เหนียวปั้นใหญ่เลยอย่างนี้เลย
ดูด
ไหนสั่นให้มันหน่อยเนี่ย
ี
ข้าวเหนียวนะ
หมูพวงของเรา
อืม โอ้คุณกินซูชิเหรอคะ
เฮ้ย ที่เราใส่ซามาเซโดโซ
ฮะอะไรนะอะไรนะอะไรนะ
อาริกาโตไซมาซา
อ่า
ไป
ต้องไปแล้วต้องไปเกาหลีแล้วไปเล่น
ญี่ปุ่น
เป็นเรื่องแล้ว
มั่วไปหมดอ่ะกินแล้วนะฮะ
คือเหมือนไม่ได้กินกับข้าวที่อร่อยแบบ
หมูพวง หมูพวง
นานแล้วเนาะ
นานอะรู้สึกได้เลยว่า
เพราะแม่ไม่ได้ทำนานแล้วเนาะ
แม่ไม่ทำนานไง
นี่ ใครยังเข้าบ้านไม่ได้นะมาเอาพวงกุญแจไปนะ
เฮ้ยไม่ได้ <laughs> พวงหมู
ข้าวเหนียวจะหมดแล้วหมดไปครึ่งแล้วทุกคน
โห เมนูแบบง่ายๆแล้วก็ทำตามได้ง่ายๆให้หายคิดถึงนะคะทุกคน
แต่ว่าเชื่อว่าหลายบ้านหลายคนแจ่วอะไม่เผ็ดขนาดนี้
อืม อ๋อบ้านเราติดกินเผ็ด
เรากินเผ็ดแต่แม่ไม่กินเผ็ด
เออ อืม
เดี๋ยวแม่กินได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
โอ้ยป๊อป
นี่กินน้ำพริกหมดแล้วอ่ะทุกคนเลย ตักเพิ่มตักเพิ่ม
กิน กินให้หายอยากเพราะเราไม่กินกับข้าวแม่ตั้งหลายคลิปพ่อ
อืม เหมือนไม่ได้กินข้าวอร่อยมานานอ่ะ
เราไปเที่ยวต่างประเทศอีกอะไรกันมาอีก
คนคอมเมนต์มาบอกว่าพี่ป๊อปผอมลงเยอะมากเลยค่ะอย่างนี้
เออ
ทำงาน
ทำงานแล้วก็บอกแล้วว่าทำงาน
ไม่มีสูตรอะไรใช่ไหม
ทำงานอย่างเดียวแต่ภาพไปที่หัวก่อนลดไปเท่าไหร่20-30 โลได้ไหม
เอาเอ๊ะเหลือเท่าไหร่ละ
เหลืออยู่2 ขีดแล้วตอนนี้
เฮ้ย
คนเหลือผักต้องเทไปเลย
อะไร
คนเหลือที่ตรวจโควิดมี2 ขีด
เฮ้ย
เฮ้ย
เหลือเท่าไหร่เหลือ102 โล103 โลจาก138 139 โล
138
ลดมา20 กว่าโลเพราะอะไร
คุมแป้งคุมน้ำตาล
อืม
เป็นวันที่กินข้าวเหนียวเยอะมาก
โห ทุกคน
หมดแล้ว
น้ำพริกหมดอ่ะเห็นป่ะพี่บอกแล้วน้ำพริกไม่พอเห็นป่ะ
มันอร่อยพี่
ข้าวเหนียวไหม
ไอ้จ้วงข้าวเหนียวไป3 รอบแล้วแบบจ้วงไม้หน่อยเอาแบบ
เอาเท่าไหร่เอากี่บาทกี่บาท
อันนี้หน่อยเอาเทียนิด5 บาท
5 บาทอ่ะ
ทำแบบเยอะเลย
โอ้โห เก็บไว้ดุนฟันเถอะ
เขาบอกว่ากินข้าวเหนียวแล้วจะมีพลังนะฮะคนอีสานอ่ะ
ง่วง ง่วงนอน
ง่วงจริงไหม
ง่วงจริง
จริงง่วงจริงง่วงจริง
มันเป็นสารทำให้ง่วงนอนนะเว้ย
ของ
อ๋อเหรอ
จริงของ
จริงเหรอ
ตอนเช้าห้ามแตะเลยนะ
จริง
เหม็นง่วงสักนิด
เฮ้ยไม่ใช่อะไรเรื่องคนเดียว
อ่านข้าวเหนียวอุ้ย
คืออร่อยอ่ะ
อิ่มมาก
อร่อยแบบไม่อยากหยุดกิน
อร่อยแบบตะเกียงเลย
ทำไมอ่ะ
ตะโกน
อ๋อ
อะไรวะ
น้ำพริกกินแล้วหยุดไม่ได้มาก
สำหรับเมนูนี้นะฮะทำตามได้ง่ายๆกับหมูพวงน้ำพริกแจ่วปลาร้าพริกสดนะฮะใครที่แบบว่าดูมาตั้งแต่ต้นนะแล้วดูไม่ทันกลับกอไปดูอีกนิดนึงว่าเฮ้ยขั้นตอนการใส่พริกใส่อะไรมันทำอะไรบ้างนะฮะใครที่ทำตามแล้วก็อย่าลืมนะฮะเหมือนเดิมส่งการบ้านมาให้ดูด้วยนะครับใน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
Facebook iBank Diary นะว่าเฮ้ยทำตามแล้วหน้าตาของหนูออกมาเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ส่งให้พี่แบงค์ก่อนเลยเอ๊ไก่ป๊อกส่งกันบ้านให้กันเนี่ย
หรอมันน่าจะเป็นหน้าตาอาหารละมั้ง
หมดละ
ยินดีจบแล้วฮะใครชอบเมนูแบบนี้ ใครชอบรายการอาจารย์แบงค์ซดแบบทำกับข้าวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
subscribe ให้ช่อง iBank Diary เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้นะคะพวกเราสี่คนขอตัวแพ้ไปก่อน ไม่เห็นมีใครตบร้ายกูเลยอ๋อเออช่างมันเถอะช่างมันเถอะไปพวกเรามาแล้วบ๊ายบา
ลา โอ้ เจอกันทีหน้าครับขอบคุณครับ
ย
ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา 3 คน ฝากกด subscribe ให้ช่อง iBank Diary ด้วย ส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย